อูม่าตื่นขึ้นมาในสถานบำบัดที่แปลกประหลาด เพราะตกใจกลัวเธอวิ่งเตลิดหนี จนได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่ออมาน่า อูม่ารีบขอความช่วยเหลือให้เธอพาหนี แต่แทนที่อมาน่าจะทำตามคำขอ เธอกลับส่งตัวอูม่าให้กับผู้คุมแทน อูม่าถูกจับเอาไปขังไว้ในห้องห้องหนึ่ง ณ ที่นั่นเธอได้พบกับสตรีท่วงท่าสูงศักดิ์ที่ใครๆต่างเรียกเธอว่าดัชเชส หล่อนเอ่ยถึงสถานที่ลึกลับบนเกาะกลางทะเล มันคือสถานบำบัดด้านอารมณ์ รวมถึงสิ่งด่างพร้อยนานับที่ครอบครัวไม่พึงประสงค์ ทุกๆปัญหาสามารถแก้ไขได้ เพียงบำบัด ซึ่งคนที่ส่งตัวเธอมาก็ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากแม่และว่าที่สามีของเธอ เดิมครอบครัวของอูม่าเป็นครอบครัวไฮโซเก่า แต่ช่วงหลังถังแตก ส่วนแม่ก็จับสามีรวยให้กับลูกสาว เขาชื่อซัน แต่อูม่าไม่ต้องการแบบนั้น เธอดื้อหัวรั้น และที่สำคัญเธอมีคนรักอยู่แล้ว เพื่อเป็นไปตามแผน อูม่าถูกส่งตัวมาสถานบำบัดเพื่อกลายเป็นคนใหม่ที่เต็มใจแต่งงาน สถานบำบัดนี้ตั้งอยู่บนเกาะที่ห่างไกลกลางทะเล มันถูกโอบล้อมไปด้วยหมู่มวลดอกไม้ ประชากรที่นี่ไม่ว่าจะเป็นผู้คุม ดัชเชส หรือว่าผู้ที่เข้ารับการบำบัด ล้วนแล้วสวมเสื้อผ้าที่เหมือนหลุดออกมาจากนิยายแฟนตาซี ที่สถานบำบัดนี้ อูม่าได้เจอกับเพื่อนอีก2คน และพวกเธอก็ถูกส่งตัวมาโดยครอบครัวเหมือนกัน เพราะมีปัญหาและข้อบกพร่อง โคลอี้เอาตรงๆเลย ชีอ้วน แม้สำหรับเธอนั้นมันจะไม่ใช่ปัญหา แต่สำหรับพ่อแม่มันไม่ใช่ พวกเขาอยากให้เธอผอมเพรียว และจะส่งเข้าสู่วงการนางงามเหมือนกับพี่สาว เพื่อนอีกคนหนึ่งเธอชื่อหยู หยูเคยเป็นคนระดับรากหญ้า แต่โชคที่มากโขดันไปตกอยู่ที่ลุงกับป้า พวกเขามั่งคั่งและรับหยูเป็นลูกบุญธรรม แต่หยูกลับมีปัญหาที่แก้ได้ยาก เธอควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ และที่สำคัญเลย สังคมไฮโซเป็นยาพิษสำหรับเธอ เมื่อถึงช่วงเวลาอาหารค่ำ ที่สถานบำบัดนี้จะไม่ได้เสิร์ฟบุฟเฟ่หรูหรา พวกอาหารจะถูกวิเคราะห์ว่าผู้รับการบำบัดนั้นเหมาะกับโภชนาการแบบไหน แต่สิ่งที่ทุกคนต้องกินเหมือนกันนั่นก็คือนม ทุกคนจะต้องดื่มให้หมด เพื่อสุขภาพที่ดีครบถ้วนตามโภชนาการ ณ ที่นั่นอูม่าได้พบกับอามาน่าอีกครั้ง โคลอี้เล่าว่าเธอเป็นนักร้องชื่อดัง สาเหตุที่มาที่นี่ก็เป็นเพราะว่าอามาน่าติดเหล้าอย่างหนัก แต่สำหรับอูม่าเธอไม่ค่อยชอบขี้หน้ายายนี่สักเท่าไหร่ เพราะหลังจากเหตุการณ์ในตอนแรกที่อูม่าพยายามหนี แต่อามาน่าไม่ช่วย ตกดึกอูม่าได้พบกับอามาน่าอีกครั้ง ในบทสนทนาระหว่างทั้งสองอามาน่าพูดว่า แม้เธอจะชี้หนทางหนีให้กับอูม่า แต่ก็ไม่อาจหาทางไปจากเกาะบำบัดนี้ได้ จากเหตุผลตรงนี้มันก็เลยทำให้อูม่าเข้าใจในตัวอามาน่ามากขึ้น แท้จริงแล้วอามาน่าไม่ได้ถูกส่งตัวมาที่นี่เพราะว่าอาการติดเหล้า เธอเลิกกินมันไปตั้งนานแล้ว แต่ที่ต้องมาอยู่ที่นี่เป็นเพราะว่าต้นสังกัดของเธอ พวกเขาต้องการให้อามาน่าทำตัวเป็นแค่สินค้า ไม่อยากให้เธอโดดเด่นเกินขอบเขต เช่นการทำเพลงเอง พออามาน่าเริ่มมีความคิดเป็นกบฏต่อบริษัท ทางต้นสังกัดก็เลยกุเรื่องว่าเธอติดเหล้าและส่งตัวมาบำบัดเพื่อล้างสมอง อูม่ายังคงยืนยันว่าอยากจะหนี อามาน่าก็เลยตอบรับว่าจะช่วยเธอ ให้แอบมาเจอกันอีกครั้งหลังเที่ยงคืน แต่สุดท้ายอูม่าก็ไม่ได้ไปตามนัด เพราะว่าเธอเผลอหลับไป เช่นเดียวกับอามาน่า ที่สถานบำบัดนี้ผู้ป่วยแต่ละคนจะมีตารางกิจกรรมให้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เช่นการปรับลุคใหม่ หรือว่าไปพบดัชเชสเล่าเรื่องราวปมในใจ หรือในบางครั้งผู้เข้ารับการบำบัด จะต้องเข้าไปที่ห้องห้องหนึ่งเพื่อรับชมวิดีโอที่จะฉายเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายที่พวกเธอต้องมาอย่างเกาะนี้ เช่น อูมาที่มาที่นี่เพื่อได้กลายเป็นเจ้าสาว เธอจะได้ดูคลิปที่มีเรื่องราวของว่าที่สามี จนกระทั่งวันหนึ่ง อูมาได้เจอกับชายคนที่เธอรักอย่างมาคัส ก่อนที่จะมาที่นี่ทั้งสองเคยสัญญาว่าจะแต่งงานกัน แต่เพราะความจนนั้นคืออุปสรรค มาคัสมาที่สถานบำบัดนี้เพื่อจะมาตามหาความรัก เขาวางแผนทำทีสมัครงานเป็นคนสวน หากมีโอกาสก็จะพาอูมาหนี ในวันนั้นมาคัสแอบพาอูมาเข้าไปในห้องลับ พวกเขาแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองอยู่ ผู้ที่ว่านั้นไม่ใช่ใครอื่น นั่นก็คืออามาน่า เธอแอบชอบอูมา พยายามแสดงออกหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ ในเย็นวันนั้นอามาน่ามีท่าทีที่เปลี่ยนไป เธอดูโกรธอูมาและแสดงความหึงหวงออกมา ในวันต่อมาเสียงสัญญาณเตือนอันตรายดังไปทั่วเกาะ เพราะมีเรือบุกรุกเข้ามาในเขตสถานบำบัด ดัชเชสรีบออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ไปจับคนเดินเรือ ส่วนผู้เข้ารับการบำบัดก็ให้ทำกิจกรรมตามตาราง ขณะนั้นเธอเห็นว่าทั้งสี่สาวไม่ยอมทำตามคำสั่ง ดัชเชสรีบไล่พร้อมกระชากตัวอูมา อยู่ที่เห็นว่าดัชเชสกำลังคุกคามเพื่อน ก็เลยเข้าไปผลักไหล่ของดัชเชสทำให้เธอเดือดดาลระเบิดอารมณ์ใส่ยู นับตั้งแต่วินาทีที่ดัชเชสโกรธเหตุการณ์แปลกประหลาดก็เริ่มต้นขึ้น กระจกที่อยู่ด้านหลังร้าว เสียงพูดของเธอดังกังวาน ส่วนยูก็กลัวจนตัวสั่น เมื่อพ้นสายตาจากผู้คุม อามาน่ารีบบอกความจริงกับอูมาว่าเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของเธอเอง อามาน่าแอบเข้าไปที่ห้องวิทยุและขอความช่วยเหลือจากแฟนคลับ เขาขับเรือมาที่เกาะแล้วก็เอาเรือลำเล็กเข้ามาแอบไว้ในถ้ำเพื่อให้พวกเธอได้ใช้หนี แม้ในตอนแรกอามาน่าไม่มีความคิดที่จะหนีอยู่ในหัวเลย เพราะอยู่ที่นี่มันก็ไม่ได้แย่อะไร แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาตอนมื้อค่ำเธอไม่ได้ดื่มนมที่สถาบันเตรียมให้ มันกลายเป็นว่าทำให้เธอตื่นตลอดทั้งคืน อามาน่าได้เห็นกิจกรรมในยามดึกของผู้คุม มีผู้ชายมากมายเดินป้วนเปี้ยนไปทั่วสถาบัน เข็นร่างผู้ป่วยหญิงคนแล้วคนเล่าหายลับไป ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าหน้าที่พวกนั้นลักพาตัวผู้ป่วยไปทำไม จากเหตุการณ์นี้ทำให้อามาน่ารู้ว่าในนมที่พวกเธอดื่มอยู่ทุกวันมันถูกใส่ยาสลบไว้ พวกเธอหลับเป็นตายในยามค่ำคืน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ในวันแรกที่อูม่านัดกับอามาน่าว่าจะหนีถึงไม่สำเร็จ เมื่อเหตุการณ์เริ่มไม่ชอบมาพากล ก็เลยทำให้อามาน่าอยากหนีไปจากที่นี่พร้อมกับอูม่า ส่วนอูม่าก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับมาคัส ว่าเธอจะหนีไปพร้อมกับอามาน่า ในช่วงมื้อค่ำผู้คุมก็ได้ประกาศว่าอามาน่าได้รับการบำบัดเสร็จแล้วกำลังจะถูกส่งตัวกลับในวันพรุ่งนี้ เพื่อไม่ให้ถูกจับได้ซะก่อน อามาน่าและอูม่าแสร้งทำทีดื่มนม และแอบไปบ้วนทิ้งในห้องน้ำ เมื่อเหตุการณ์กลับตาลปัตรมาเป็นแบบนี้ทำให้แผนที่พวกเธอจะหนีไปในคืนนี้ผิดพลาด ก่อนที่อามาน่าจะไป เธอได้มอบปิ่นปักผมไว้ให้กับอูม่า มันเป็นแผนที่ที่แสดงถึงสถานที่ที่เธอจะหนีไปจากครอบครัว ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ และบอกให้อูม่าสัญญาว่าจะไปตามหาตัวเธอ หลังจากนั้นอามาน่าจูบลาอูม่า เมื่อไม่ได้กินนม อูม่าก็ตาสว่างทั้งคืน เรื่องเล่าจากปากของอามาน่าเป็นจริง ตกดึกอูม่าเห็นผู้คุมมากมาย ค่อยๆเข็นร่างของผู้ป่วยหายไปทีละคน เธอแอบตามไปดู แต่ก็เกือบจะถูกจับได้ อูม่าจึงแกล้งหลับ ในเช้าวันต่อมาอูม่าได้เข้ารับการบำบัดอีกครั้ง กิจกรรมในวันนี้คือการดูวิดีโอ แต่ในครั้งนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของอูม่า เธอสติแตกและถูกแยกตัวออกจากเพื่อนๆให้ไปอยู่ในห้องเดียว ก่อนที่จะถูกบังคับให้ดื่มนม อูม่าหลับนานไป2 อาทิตย์ ในวันพรุ่งนี้เธอจะถูกส่งตัวกลับเพราะได้รับการบำบัดเสร็จแล้ว อูม่าที่ได้เห็นอามาน่าอีกครั้งในรายการทีวี แต่ท่าทางของเธอดูเปลี่ยนไป ไม่ใช่คนที่อูม่ารู้จัก เธอดูมีความมั่นใจและจูบกับผู้ชายคนอื่น ซึ่งอูม่ารู้ดีว่าอามาน่าจะไม่ทำแบบนั้น เพราะรสนิยมทางเพศของอามาน่าคือชอบผู้หญิง หลังจากนั้นอูม่าได้เอาเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นไปบอกกับเพื่อนอีก2 คน และวางแผนที่จะหนี แต่ยูไม่อยากไป เพราะยังไงชีวิตของเธอก็ผูกติดอยู่กับญาติ ถ้ายูไม่ได้รับการบำบัดที่นี่จนเสร็จสมบูรณ์ ลุงกับป้าที่เป็นคนรวยก็จะไม่ยอมรับ พอตกเย็นทั้งสามแกล้งว่าดื่มนมแล้ว เมื่อลับตาผู้คุมพวกเธอก็แอบไปคายทิ้ง หลังจากที่ผู้ป่วยเข้านอนกันหมด ตกกลางคืนก็ได้เกิดเหตุการณ์มีผู้คุมออกมาลักพาตัวคนไข้อีกครั้ง และเหยื่อผู้โชคดีนั้นก็คือยูโครอีและอูมาที่เห็นว่าเพื่อนถูกลักพาตัวไป ทั้งสองแอบตามยูที่แกล้งว่าหลับสนิท จนได้พบกับความลับ ว่าที่สถานบำบัดนี้มีห้องลับห้องหนึ่ง ที่นั่นพวกเธอได้รู้ความจริงว่า แท้จริงแล้วพวกผู้คุมที่ลักพาตัวคนไข้ พวกเขาเป็นหมอ และที่ลักพาตัวยูก็เพื่อจะมาผ่าตัด โครอีที่เห็นว่ายูกำลังจะถูกผ่าทั้งเป็น เธอเข้ามาขัดขวาง จนเหตุการณ์บานปลาย มีหมอตายไปหนึ่ง ยูถูกรมยาจนมีสภาพล่อแร่ ส่วนดัชเชตก็รู้เรื่องที่ทั้งสามพบความลับของสถานบำบัด สองสาวช่วยกันหิ้วปีกยู พวกเธอพลัดหลงเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยข้อมูลของผู้ป่วย เรื่องราวถูกเฉลยตรงนี้ว่า แท้จริงแล้วสถานบำบัดนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพ แต่มันคือสถาบันที่เปลี่ยนคนคนหนึ่งให้เป็นอีกคนหนึ่ง กิจกรรมต่างๆที่บังคับให้ผู้เข้ารับการบำบัดนั้นทำเป็นเพียงขั้นตอนลอกเลียนแบบพฤติกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขยับร่างกายแสดงสีหน้าแสดงอารมณ์ทุกอากัปกิริยาจะถูกบันทึกภาพไว้และส่งไปประมวลผลในระบบวิเคราะห์ท่าทางมันถูกเก็บรวบรวมเป็นบทเรียนใหม่ให้กับใครสักคนหนึ่งที่เต็มใจต้องการมาสวมรอย นอกจากจะได้รู้ว่าพวกตนนั้นถูกหลอกอูม่าก็ยังไปเจอคลิปที่เธอร่วมรักกับมาคัส เขาหักหลังเธอตั้งแต่แรกนั่นคือเหตุที่อามาน่าถูกลักพาตัวไปเพราะอูม่าเอาเรื่องที่เธอจะหนีไปบอกกับมาคัสสัญญาณเตือนดังไปทั่วสถาบันทั้งสามต้องหนีจากการจับกุมจนพลัดหลงเข้าไปในส่วนลึกของอาคาร ในห้องที่ซ่อนเร้นเก็บงำหญิงสาวนับสิบ ร่างกายนั้นเต็มไปด้วยผ้าพันแผลมันซุกซ่อนใบหน้าที่เหมือนกับหยู ขณะนั้นสาวปริศนาเดินเข้ามาใกล้สาธยายเรื่องราวทุกระทมของชีวิต ว่าพวกตนนั้นลำบากแสนเข็ญต้องฝึกร่างกายผ่าตัดนับสิบครั้งเพื่อลอกเลียนแบบให้เหมือนกับต้นฉบับนั่นก็คือผู้ที่เข้ารับการบำบัดหรือคนแบบพวกอูม่านั่นเอง พวกคนรวยมักจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ไม่พอใจกับชีวิต แตกต่างจากพวกคนที่จนกว่าบางทีต้องหมอบกราบขออาหารอยู่ในถิ่นทุรกันดารคนจนที่ว่านี้ก็คือพวกที่เข้ามาแทนที่ผู้ป่วยในสถาบันนั่นเองมันคือโอกาสสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ใครล่ะจะไม่ไขว่คว้า แต่ชีวิตทุกคนล้วนแล้วแต่มีเรื่องเศร้าไม่เว้นแม้กระทั่งอูมาพ่อที่รักตายจากเธอไปเพราะว่าที่สามีนั่นจึงเป็นสาเหตุที่เธอไม่อาจแต่งงานกับเขาได้ซ้ำร้ายยังถูกส่งตัวมาที่นี่อูมาตะโกนลั่นห้องว่าถ้าใครสักคนหนึ่งที่กำลังฟังอยู่และต้องการมาแทนที่เธอจงรู้ไว้ ว่าผู้ชายที่กำลังจะมาเป็นสามีคือคนที่ลงมือฆ่าพ่อแท้ๆของเธอถ้าอยากได้ชีวิตของเธอนักหนาจงไปอยู่กับเขา ขณะสนทนาอยู่ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเธอหลับสนิท และจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก ในตอนนี้เหลือเพียงแค่โคลอี้กับอูมาพวกเธอต้องหนีก่อนที่จะถูกผู้คุมจับได้ทั้งสองมึนงงในเส้นทางจนหลงเข้าไปในเขตดงไม้หนาทึบขณะนั้นเสียงร้องเพลงแผ่วเบาเล็ดลอดออกจากโพรงไม้ดึงดูดความใคร่รู้ของโคลอี้และอูมา ทั้งสองเดินตามเสียงนั้นลึกเข้าไปในป่าเถาวัลย์ไม้เลื้อยอูมาที่เดินเร็วเกินไปปล่อยโคลอี้ทิ้งไว้ข้างหลังจนพลัดหลง เสียงร้องของโคลอี้ดังเป็นระยะระยะอูมาเร่งฝีเท้ารีบตามจนในที่สุดเธอก็ได้พบกับเพื่อนเก่าอย่างอามาน่าที่สภาพในตอนนี้เธอกลายเป็นศพไปแล้วสภาพแห้งเหี่ยวเหมือนโดนดูดน้ำออกจากตัวไม่มีเวลามากพอที่จะให้อูมาได้เสียใจโคลอี้ยังตะโกนร้องไม่หยุดส่วนอูมาก็ตามหาตัวเธอจนพบร่างของโคลอี้ติดพันจมในเถาไม้ขณะเดียวกันนั้นผิวหนังเริ่มซูบผอมแห้งเหี่ยวเพราะถูกดูดสารอาหาร โคลอี้ตายอย่างน่าเวทนา เมื่อสิ้นใจเถาไม้แปรเปลี่ยนเป็นหญิงสาวที่คุ้นตา ดัชเชส เธอนั่นเองที่ดูดกลืนสารอาหารจากคนไข้เพื่อการคงอยู่ของชีวิตเพื่อคงความงามชั่วนิจนิรันดร์ร่างจริงของเธอเป็นเพียงเถาไม้กุหลาบ หลังจากที่คนไข้ถูกวิเคราะห์ท่าทาง ขั้นตอนสุดท้ายของการบำบัดนั่นก็คือ ถูกส่งมาเป็นอาหารให้กับดัชเชส แม้ภายในเกาะต้องสาปนี้จะปกคลุมไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ แต่แท้จริงแล้วมันคือกับดักใยแมงมุม ที่คอยดักจับแมลงอย่างผู้ป่วย ให้หลงเข้ามาเป็นเหยื่อให้กับดัชเชส อูมาถูกนางปีศาจดูดพลังชีวิต ขณะนั้นอูมาร่างลอกเลียนแบบก็โผล่มาพอดี เธอหลอกให้ดัชเชสสับสนว่าตนนั้นคือตัวจริง เมื่อมีโอกาสอูมาใช้มีดที่แอบซ่อนแทงทะลุดัชเชส ร่างนางปีศาจสูญสลายกลับคืนเป็นเถาไม้ ทั้งสองหนีมาถึงถ้ำที่เรือเล็กถูกซ่อนไว้ ณ ที่นั่นมาคัสก็ออกมาตามตัวผู้หลบหนี เมื่อได้พบกันอีกครั้งมาคัสบอกความจริงกับอูมาว่าตนนั้นถูกหลอกใช้ เขาคิดว่าเธอจะหนีไปแต่งงานใหม่ก็เลยร่วมมือกับดัชเชส เพื่อชดใช้ความผิด ในครั้งนี้มาคัสจึงปล่อยอูมาทั้งสองไปแต่โดยดี ในระหว่างที่อยู่บนเรืออูมาอีกคนนึงบอกว่าเธอชื่อแอนนา ที่ต้องมาทำงานในเกาะนี้ก็เพราะว่าครอบครัวของเธอยากจนมาก ไม่เหลือแม้แต่พ่อแม่มีแค่น้องชาย แอนนาต้องทำงานถึงวันละ 16 ชั่วโมง แต่ได้ค่าตอบแทนน้อยนิด เธอและน้องชายต้องอยู่แบบอดๆอยากๆ ในวันหนึ่งมีคนจากสถาบันไปเสนองานให้ เธอก็เลยตกลงรับงานนี้ หลังจากนั้นทั้งสองวางแผนกันว่าจะเก็บเรื่องสถาบันไว้เป็นความลับ เมื่อวันแต่งงานมาถึงแอนนาถ่วงเวลาให้กับอูมา เธอนอนรอว่าที่สามีอย่างซันอยู่บนเตียง ขณะที่เขากำลังจะร่วมรัก อูมาก็คว้ามีดแทงซันไม่ยั้ง เขาตายคาอกเธอ อูมายกชีวิตที่เหลือทั้งหมดให้กับแอนนา เพราะเธอเบื่อชีวิตที่ตัวเองไม่อาจกำหนดได้ ทรัพย์สินเงินทองเป็นสิ่งที่แอนนาต้องการ ส่วนตัวอูมานั้นก็จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ณ สถานที่ที่อามาน่าเคยทิ้งไว้ในแผนที่สลักในปิ่นปักผม อูมาไปยังสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จัก เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ใช้ชีวิตในแบบที่เธออยากจะเป็น เพราะทุกลมหายใจนี้มันเป็นของเธอ เป็นชีวิตที่ไม่มีใครกำหนดได้ นอกจากตัวเธอเอง สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่า Paradise Hills สวรรค์ซ่อนนรกเป็นหนังในปี 2019 แนวดราม่าแฟนตาซี สยองขวัญ น่าจะประมาณนี้นะฮะ ดูจากเนื้อเรื่องแล้ว โดยสรุปเลยเนี่ย เราให้หนังเรื่องนี้เนี่ยสนุกกลางๆ สนุกกลางๆอีกแล้ว ทำไมถึงสนุกกลางๆ เหตุผลเนี่ยมันมาจาก องค์ประกอบหลายๆอย่างของตัวภาพยนตร์เองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้านคอสตูม การเล่าเนื้อเรื่อง จนไปถึงจุดจบที่ไปเฉลยว่ายายดัชเชสเป็นเหมือนปีศาจนางไม้อะไรนั่นนั่นแหละ เราก็เลยรู้สึกว่ามันสนุกกลางๆอ่ะ ประเด็นในเรื่องนะเราขอพูดถึงประเด็นในเรื่องก่อนประเด็นในเรื่องที่หลักๆเลยอ่ะที่เราคิดว่าดีอ่ะนั่นก็คือหนังเนี่ยพยายามที่จะบอกกับเราว่าปัญหาหนึ่งปัญหาสำหรับคนรวยกับคนจนเนี่ยมัน เล็กใหญ่แตกต่างกัน ในเรื่องเนี่ยเขาเล่าว่าคนรวยเนี่ยอย่างพวกอูม่าอย่างตัวหยูอย่างโครอี้อะไรประมาณเนี้ยก็มีปัญหาแบบไม่อยากแต่งงานบ้างปัญหาอ้วนบ้างเข้าสังคมไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะเขารู้สึกว่าปัญหาตรงนั้นเนี่ยเมื่อเอาไปเทียบกับคนจนคนชนชั้นแรงงานชนชั้นรากหญ้าเนี่ยมันดูจิ๊บจอยมากเพราะว่าคนจนเนี่ยมันมีปัญหาที่มากกว่านั้นเพราะว่ารายได้มันจำกัดการเงินมันไม่อิสระอย่างเช่นอาหารการกินต้องอดอยากเรื่องของสุขลักษณะห้องน้ำอะไรประมาณนี้ถ้าเราไม่มีตังค์มากพอเนี่ยเราก็ไม่สามารถ ซื้อหาสิ่งอำนวยความสะดวกได้ เขาเอาสิ่งนี้นะคะมาเปรียบเทียบกันอย่างเช่นในตอนที่ตัวนางเอกกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยเข้าไปเจอคนที่จะมา ลอกเลียนแบบเป็นตัวเองอ่ะ ตามที่หนังเล่าเลย แต่จริงๆอ่ะเราคิดว่าในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยเราคิดว่ามันก็ดูเป็นความคิดที่ซ้ายสุดขวาสุดมากเกินไปไม่ได้อยู่ตรงกลางจริงๆแล้วปัญหาหนึ่งเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เล็กใหญ่ยังไงมันขึ้นอยู่กับผู้ที่ประสบกับปัญหาว่าจะมองมันยังไง คนที่รวยเนี่ยอาจจะมีปัญหาอย่างเช่นการเลือกเสื้อผ้าใส่ไม่ได้มันไม่แมทกันอะไรประมาณเนี้ยส่วนคนจนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะคิดถึงไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าเราให้คุณค่าน้ำหนักมัน เราให้คุณค่ากับปัญหาตรงนั้นมากน้อยแค่ไหน บางทีคนรวยเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเลือกเสื้อผ้าก็ได้เขาใส่อะไรเขาก็ใส่ได้นะคะมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยให้คุณค่าให้น้ำหนักกับปัญหาตรงนั้นน่ะมากน้อยแค่ไหนมากกว่าแต่ถ้าเอาปัญหาอย่างเดียวกันเนี่ยมาเปรียบเทียบโดยชนชั้นเนี่ยมันก็จริงแหละมันก็เล็กใหญ่มันก็ต่างกันน่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในฐานะแบบไหนเราให้คุณค่ากับปัญหาตรงนั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนมากกว่าขอกลับเข้ามาในส่วนของเนื้อเรื่องนะฮะที่เราบอกว่ากลางๆเนี่ยทำไมถึงบอกว่ากลางๆเหตุผลเนี่ยมันเป็นเพราะองค์ประกอบ1เลย costume หนังเรื่องนี้เนี่ยเขาพยายามขาย costume กับฉาก2นั่นก็คือดราม่าของชีวิตอูม่า แล้วก็3ก็คือตอนจบที่บอกว่าดัชเชสเป็นปีศาจเรารู้สึกว่า3ส่วนนี้ถามว่ามันดีไหมมันดีนะมันไม่ได้แย่แต่เมื่อเอามารวมกันเนี่ยมันรู้สึกว่ามันหาจุดเชื่อมไม่เจอทุกคนเคยดูรายการทำอาหารไหมเวลาที่กรรมการเขาชอบ เขาเรียกว่าอะไรนะนักชิมอ่ะเขาจะชอบบอกว่าเวลากินแยกองค์ประกอบอ่ะมันอร่อยนะแต่เวลากินรวมกันนะมันหาจุดเชื่อมไม่เจอนั่นแหละมันคล้ายๆกับหนังเรื่องนี้เลย องค์ประกอบที่เขาใส่มาในเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่มีจุดเชื่อมมันเหมือนกระโดดไปกระโดดมามันรู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่รวมกันน่ะอย่างเช่นตอนจบเนี่ยเราเคยไปอ่านในบทวิจารณ์นะเขาบอกว่า ตอนจบก็นึกจะจบก็จบเลย ลงแบบง่ายๆ ลงแบบง่ายๆก็หมายถึงว่าจบแบบง่ายๆเลยมาบอกว่าดัชเชสเป็นปีศาจอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วว่ามันไม่ได้ผิดแต่มันหาจุดเชื่อมไม่เจอ จุดเชื่อมที่เราว่านี้นะคะสำหรับเรานะเราคิดว่านั่นก็คือความหลอนความลึกลับ ตัวภาพยนตร์ไม่ได้ใส่เข้าไป ถ้าตัวภาพยนตร์ใส่ความหลอนความลึกลับ การสืบสวนเข้าไปเนี่ยการค้นหาความจริงเข้าไปในเนื้อเรื่องมากกว่านี้เนี่ยมันจะเชื่อมทุกอย่างอะเข้ากันได้ง่าย แล้วคนดูก็จะคอยตามสนุกไปกับเนื้อเรื่องได้มากกว่านี้ อันนี้มันเหมือนแบบแยกส่วนกันอะ พอเข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะเราบอกเลยง่ายๆเลย มันเหมือนว่ามันเป็นหนังสีลูกกวาดอะสีลูกกวาดสำหรับหนังสีลูกกวาดในความคิดของเรานะ มันหมายถึงว่าหนังที่มีหลากหลายสีสันไปหมดอะประมาณนั้น และตอนจบก็ไปเฉลยแบบแปลกๆ ไม่ผิดแต่ว่าหาจุดเชื่อมไม่เจอ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราเอง ไม่สามารถตัดสินแทนผู้ชมคนอื่นได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะสนุกมากน้อยแค่ไหน อยากให้ผู้ชมถ้ามีเวลาว่าง ลองไปหาภาพยนตร์เรื่อง Paradise Hills มารับชมกันนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราขอบคุณมากค่ะ